ค่ะกลับเข้าสู่ช่วงที่3ของรายการนะคะ
ค่ะ
มาพูดปูนซีเมนต์ต่อนะพี่ส้ม
ค่ะ
ยังไงต่อเนี่ยในอารยธรรมฮารัปปาใช่ไหม
ฮารัมปาค่ะ ค่ะ
ฮารัมปา
ค่ะ
พวกเขารู้จักว่ายิปซัมยิปซัม
อืม
ยิปซัมบ้านเราก็ตอนนี้ก็คือปูนยิปซัมไหมใช่ปะ
ค่ะค่ะ
มาเป็นวัสดุเชื่อมประสานในการก่ออิฐดินเผา ซึ่งเป็นชนิดเดียวกับ ใช้กับอารยธรรม อียิปต์โบราณนะคะในการก่อสร้างสิ่งมหัศจรรย์ทำมาจากหินดัดขนาดใหญ่
ค่ะ
และก็ส่วนวัสดุเชื่อมประสานก็ได้รับความนิยมแพร่หลายมาตั้งแต่โบราณจนถึงปัจจุบันจะเห็นว่าเป็นปูนขาวเห็นป่ะ
ค่ะ
มันก็มีนะสมัยก่อนก็มีนะ
อืมค่ะ
ปูนขาวยิปซัมอะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้
ค่ะ
ที่ใช้ใน ฝั่งตะวันออกและก็ตะวันตกตัวอย่างเช่นอะไรบ้างพี่ส้ม ตัวอย่างเช่นจีนอะไรนะ
ตัวอย่างเช่นจีนที่มักเล่าขานกันว่ากำแพงเมืองจีนที่แข็งแรง
ค่ะ
คงทน ถูกวันนี้ได้ก็เพราะข้าวเหนียว
อืมค่ะ
ในการก่อสร้างซึ่งก็จริงแต่ไม่จริงทั้งหมดเพราะสูตรปูนสอ เนื้อปูนที่มีการผสม วัตถุเชื่อมประสานเข้ากับส่วนผสมอื่นๆ
ค่ะ
ของจีนไม่ได้ใช้ข้าวเหนียวล้วนๆ แต่ยังมีปูนขาวเป็นองค์ประกอบสำคัญ ลักษณะที่ช่างไทยเองก็มีสูตรพิเศษในการทำปูนสอ ด้วยการใช้ปูนขาวมาหมัก แล้วกวนด้วยน้ำอ้อย
อืมจ้ะ
แต่ที่พิเศษกว่าใครคือ ซีเมนต์ของชาวกรีกโรมันโบราณที่ล้ำยุคล้ำสมัยกว่าอารยธรรมอื่น พวกเขานำเอา
ค่ะ
เถ้าภูเขาไฟผสมเข้าไปกับปูนขาวทำให้เกิดคุณลักษณะพิเศษคือ เนื้อปูนสามารถแข็งตัวได้แม้อยู่ใต้น้ำ สิ่งปลูกสร้างของพวกเขาจึงคงทนอย่างน่าทึ่งอย่างไรก็ดี เมื่อเข้าถึงยุคกลางองค์ความรู้เก่าแก่ของชาวกรีกโรมันในการใช้ปูนซีเมนต์ที่แข็งตัว
ค่ะ
แม้เปียกน้ำกลับค่อยๆสูญหายไปหลงเหลือให้เห็นในสิ่งก่อสร้างยุคหลังเพียงไม่กี่แห่งจนกระทั่งเข้าสู่ ช่วงกลางศตวรรษที่ 18 จึงได้มีการพัฒนาสูตรปูนซีเมนต์
ค่ะ
เหมือน ซีเมนต์ของชาวกรีกโรมันค่ะ
อืมจะนี่ก็จะเห็นได้ว่านะ
ค่ะ
ยิปซัมมาจากยิปซัมก็มาโอ้โหมันต้องมานานแล้วยิปซัมมาปูนขาวใช่ไหม
ใช่ค่ะ ค่ะใช่
แล้วก็ที่เขาบอกประเทศจีนก็ใช้ปูนขาวมาหมักใช่ไหมเอาช่างไทยช่างฝีมือไทย
ค่ะ ช่าง ใช่ค่ะ
ช่างไทยสูตรพิเศษก็คือเอาปูนขาวมาหมักกับและกวนด้วยน้ำอ้อย
ใช่
มันก็เป็นภูมิปัญญาเหมือนกันสมัยก่อนเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะอันนี้ก็เป็นช่วง เรื่องเกี่ยวกับปูน ซีเมนต์ใช่ไหม
ค่ะ
เดี๋ยวช่วงสุดท้ายเรามาพูดว่าปูนซีเมนต์เป็นยังไงนะ
ค่ะ
ของมาที่ประเทศไทยเมื่อไหร่นะพี่ส้มเนาะ
อืมค่ะ
ช่วงนี้พักสักครู่นะคะค่ะ